ซูเลียนมิติใหม่ใกล้ชิดคนนะครับผมนะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็นรถส่งสินค้าจากบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัดนะครับผม มาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ รถทยอยมาส่งแล้วนะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้วครับ สาขาสุเรียนพญาไทนะครับ แยกสุทธิสารนะครับผม ทุกๆวันนะครับเราจะมีรถนะครับที่จัดส่งสินค้า อย่างนี้ครับไปส่งที่ สาขาสุเรียนของประเทศไทยครับที่มีมากกว่า 250 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับผม วันนี้เราก็จะมี รถจัดส่งสินค้ามานะครับ ก็จะเป็น สินค้าจำเป็นใช้นะครับ สินค้า บริโภคอุปโภคนะครับ รวมไปถึงสินค้านวัตกรรม สินค้าตัวใหญ่ก็มีครับ อย่างเช่นเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศเครื่องล้างสารพิษนะครับ ตอนนี้ หลักๆก็จะเป็นสินค้าจำเป็นใช้นะครับ สินค้าเพื่อสุขภาพครับ ที่ขายดีอันดับหนึ่งก็คือ กาแฟโสมคอฟฟรีพัทนะครับ สูตรผสมโสมนะครับ กาแฟโสมครับตอนนี้ก็ นำมาถึงแล้วครับซูเรียนสาขาพญาไทนะแยกสุทธิสารนะครับ พนักงานของเราครับก็ไม่ต้องจ้างนะครับผมนะ ก็จะมีสมาชิกที่จะมารอรับออเดอร์สินค้านะครับ เพื่อ เอาไปสู่ผู้บริโภคนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้มาถึงแล้วนะครับผมนะครับ ท่านใดที่จับจองสินค้าไว้นะครับ ที่มีลูกค้าสั่ง หรือว่าท่านใดนะครับยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทโซเรียนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนได้เลยนะครับ สินค้าของเรามีมากกว่า100รายการ จะไม่มีค้างสต็อกนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเค